เขืออ่อนดีมาก กับน้ำพริกกะปิ ได้ใหญ่ ที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณมากมากค่ะ3 นาทีละออกไปหาคอนเทนต์ แม่เมลีขอทานต่อก่อนนะคะทุกคน3 นาทีละ ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ มาจ้าเพื่อนๆได้เวลาทานข้าวอีกแล้วค่ะ อันนี้มีนี่ค่ะมีตำถั่ว นะ ทานข้าวกันค่ะ แม่เมลีหิวไม่รอแล้วนะ จะไม่บอกใครเลย มาจ้าเพื่อนๆได้เวลาทานข้าวอีกแล้วค่ะ อันนี้มีนี่ค่ะมีตำถั่ว นะ ได้ใหญ่ อร่อยนะทุกคน ปลาทูตัวใหญ่ๆ มีตำถั่วมีไก่ย่างมีไก่ทอดมีปลาทูนะคะ นี่ค่ะ น้ำ เขืออ่อนดีมาก กับน้ำพริกกะปิ ไก่ทอดน้ำปลาค่ะทุกคน เขืออ่อนดีมาก กับน้ำพริกกะปิ 3 นาทีละออกไปหาคอนเทนต์ แม่เมลีขอทานต่อก่อนนะคะทุกคน3 นาทีละ ขอบคุณมากขอบคุณไข่กะปิมะเขือค่ะยังมีอยู่นะ ต้มแซ่บก็ยังเหลือจ้ะทุกคน มาจ้าเพื่อนๆได้เวลาทานข้าวอีกแล้วค่ะ อันนี้มีนี่ค่ะมีตำถั่ว นะ อร่อยนะทุกคน ปลาทูตัวใหญ่ๆ อร่อยนะทุกคน ปลาทูตัวใหญ่ๆ ใหญ่ ตำถั่วแซ่บๆ มีตำถั่วมีไก่ย่างมีไก่ทอดมีปลาทูนะคะ นี่ น้ำ3 นาทีละออกไปหาคอนเทนต์ แม่เมลีขอทานต่อก่อนนะคะทุกคน3 นาทีละ ขอบคุณมากขอบคุณใครใหญ่ กินอะไรดี <laughs> กินอะไรดีส้มตำดีกว่า กินอะไรดี <laughs> กินอะไรดีส้มตำดีกว่า3 นาทีละออกไปหาคอนเทนต์ แม่เมลีขอทานต่อก่อนนะคะทุกคน3 นาทีละ ขอบคุณมากขอบคุณใคร อร่อยนะทุกคน ปลาทูตัวใหญ่ๆ ทานข้าวกันค่ะ แม่เมลีหิวไม่รอแล้วนะ ใหญ่ มีตำถั่วมีไก่ย่างมีไก่ทอดมีปลาทูนะคะ นี่ น้ำ เมื่อเช้าก็ ขี่รถออกไปแต่เช้าทุกคน หิวข้าวจังทุกคน กินอะไรดี <laughs> กินอะไรดีส้มตำดีกว่า ได้ใหญ่ เมื่อเช้าก็ ขี่รถออกไปแต่เช้าทุกคน ที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณมากมากค่ะ มาจ้าเพื่อนๆได้เวลาทานข้าวอีกแล้วค่ะ อันนี้มีนี่ค่ะมีตำถั่ว นะ3 นาทีละออกไปหาคอนเทนต์ แม่เมลีขอทานต่อก่อนนะคะทุกคน3 นาทีละ ขอบคุณมากขอบคุณใคร กิกะปิมะเขือค่ะยังมีอยู่นะ ต้มแซ่บก็ยังเหลือจ้ะทุกคน มา ไก่ทอดน้ำปลาค่ะทุกคน เขืออ่อนดีมาก ทำน้ำพริกกะปิ ได้ใหญ่ ที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณมากมากค่ะ มีตำถั่วมีไก่ย่างมีไก่ทอดมีปลาทูนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิมะเขือค่ะยังมีอยู่นะ ต้มแซ่บก็ยังเหลือจ้ะทุกคน มา มีตำถั่วมีไก่ย่างมีไก่ทอดมีปลาทูนะคะ นี่ค่ะ น้ำ หิวข้าวจังทุกคน ทานข้าวกันค่ะ แม่เมลีหิวไม่รอแล้วนะ